When the bird has forgotten its song ในวันที่นกลืมเสียงร้องและกลายเป็นนกเสียงเพี้ยน Welcome to the Blind Special Reading English Podcast. For today episode, we are going to talk about another issues in environment. สวัสดีครับสำหรับพอดแคสต์ภาษาอังกฤษในวันนี้ ผมก้องจะเป็นผู้ดำเนินรายการครับสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ ผมจะแปลข่าวที่น่าสนใจมากๆในวงการสิ่งแวดล้อมครับ ข่าวนี้เขียนโดยคุณวิกตอเรียกิลจาก บี บี ซี หรือ British Broadcasting ข่าวนี้ได้รับการเผยแพร่หรือ publish บนเว็บไซต์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาครับ ถ้าผู้ฟังทุกท่านพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เริ่มมาที่หัวข้อข่าวนะครับ Regent Honey Eater Endangered Bird has forgotten its song จากหัวข้อข่าวนะครับ Regent Honey Eater คือนกที่ใกล้สูญพันธุ์หรือ Endangered สายพันธุ์หนึ่งครับ หัวข่าวนี้กำลังจะบอกว่านอกจากนกพันธุ์นี้กำลังจะใกล้สูญพันธุ์แล้ว มันยังกำลังจะลืมเสียงร้องของตัวเองด้วยครับ ต่อกันเลยครับ The Regent Honey Eater once abundant in southeastern Australia นก Regent Honey Eater เคยมีอยู่จำนวนมากมายมหาศาลหรือ abundant ในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศออสเตรเลียครับ abundant ในที่นี้มีความหมายว่ามากมาย หรือมีความหมายถึงว่าอุดมสมบูรณ์ก็ได้ครับ But now listed critically endangered, just three hundred individuals remain in the world. แต่ในปัจจุบันนกสายพันธุ์นี้หลงเหลืออยู่เพียงแค่ สามร้อย ตัวเท่านั้นครับ The researchers had not set out to study the song of the Regent Honey Eater, but simply to find the birds. จริงๆแล้วนะครับ ทีมนักวิจัยไม่ได้ตั้งใจจะศึกษาเสียงของนกชนิดนี้ในทีแรกด้วยซ้ำครับ แต่ว่าพวกเขาจะตั้งใจที่จะตามหามันก่อนครับ ดรเครสจากมหาลัย National University ในแคนเบอร์ราหนึ่งในทีมนักวิจัยของโครงงานนี้นะครับ ได้กล่าวว่า They are so rare, and the area they could occupy is so big, probably ten times the size of the U K, that we were looking for a needle in a haystack. ดรเครสนะครับบอกว่านกชนิดนี้หายาก แต่พื้นที่ที่พวกเราเนี่ยคาดว่ามันน่าจะอาศัยอยู่กับกว้างมากๆ ศัพท์น่าสนใจนะครับคือ occupy ครับ occupy แปลว่าครอบครองยึดครอง ในที่นี้ก็เลยแปลว่าอาศัยอยู่ครับ ดรเครสยังกล่าวอีกนะครับว่าพื้นที่ที่พวกเขาคิดว่านกชนิดนี้อาศัยอยู่เนี่ยมีขนาดเป็น สิบ เท่าของเกาะอังกฤษ ดังนั้นการที่ตามหานกเนี่ยจึงก็เหมือนการหา needle in a haystack needle in a haystack เป็นการเปรียบเปรยครับ needle เนี่ยแปลว่าเข็ม ส่วน haystack แปลว่ากองหญ้ากองฟาง ดังนั้นการตามหานกชนิดนี้จึงยากเหมือนงมเข็มในกองหญ้าเลยครับ ถ้าจะคล้ายๆกับสำนวนไทยที่เราเคยได้ยินกันก็งมเข็มในมหาสมุทรนะครับ ขณะที่ทีมนักวิจัยกำลังตามหานกสายพันธุ์นี้ในพื้นที่อันกว้างใหญ่ของออสเตรเลีย เขาก็รู้สึกว่าเสียงนก Regent Honeyeater ที่พวกเขาพบเนี่ยมันเพี้ยนเหมือนเสียงของนกสายพันธุ์อื่นมากกว่า They didn't sound anything like a Regent Honeyeater. They sound like different species.
As young birds, when they leave the nest and go out into the big wide world, they need to associate with others, older male, so they can listen to them sing and repeat the song over time. นกได้เรียนรู้การออกเสียงเหมือนกับเหมือนกับมนุษย์เหมือนกับคนเราเลยครับ ก็คือเรียนจากการฟังหลังจากนั้นถึงจะเลียนแบบตาม The Regent Honeyeater, which has lost about ninety percent of its habitat, now has such a small, sparsely distributed population that young males are simply unable to find other males and hear their song. แต่ด้วยความที่นกสายพันธุ์นี้นะครับสูญเสียที่อยู่อาศัยหรือ habitat ไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจำนวนประชากรของพวกมันเนี่ยก็ลดลงแล้วก็เบาบางหรือ sparsely มาก นกตัวผู้อายุน้อยเลยไม่มีนกตัวผู้อายุมากเนี่ยให้เลียนเสียงเหมือนเดิมเหมือนในอดีตอีกต่อไปแล้วครับ So they end up learning the song of other species. มันก็เลยไปเรียนเสียงจากนกชนิดอื่นแทนครับ เสียงของมันก็เลยออกมาไม่เหมือนเดิม ตามธรรมชาตินะครับ นกเพศผู้เนี่ยใช้เสียงเพื่อเรียกหาเพศเมียครับ แต่ว่าเมื่อเสียงของมันไม่เหมือนเดิม นกเพศเมียก็จะไม่บินมาหาเพศผู้ใช่ไหมครับ ก็จะไม่เกิดการผสมพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์ต่อไป ปัญหานี้ก็เลยเป็นการเป็นปัญหาที่ซับซ้อนขึ้นของการอนุรักษ์นกสายพันธุ์นี้ต่อครับ In a note of conservation hope, the scientists are using their recording of wild birds to teach captive honeyeater their old song. เพื่อเป็นการอนุรักษ์นกสายพันธุ์นี้ต่อไปอะครับ นักวิทยาศาสตร์ก็เลยต้องใช้เสียง record หรือเสียงที่บันทึกของนก Regent Honeyeater ที่เป็นเสียงนกของมันจริงๆอะครับ แต่ว่ามาเปิดสอนเพื่อให้นกที่เสียงเพี้ยน เสียงไม่เหมือนเดิมที่จับมาได้ และเมื่อนกเสียงเพี้ยนเหล่านี้นะครับ กลับมาร้องเสียงเดิมที่ควรจะเป็นแล้ว นักวิทยาศาสตร์ถึงจะปล่อยมันกลับไปสู่ธรรมชาติ เพื่อสอน Sing a Bird Song เป็นครูนกสอนร้องเพลงให้นกตัวอื่นต่อไปครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ เรามาสรุปกันครับว่าในพอดแคสต์ตอนนี้เนี่ยเราได้เรียนรู้ศัพท์อะไรกันบ้าง Publish Publish แปลว่าเผยแพร่แล้ว Endanger Endanger แปลว่าใกล้สูญพันธุ์ Abundant Abundant แปลว่ามากมาย อุดมสมบูรณ์ Occupy Occupy แปลว่าครอบครอง ยึดครอง หรือว่าอาศัยอยู่ Needle in a haystack เป็นสำนวนครับ แปลว่าหายากเหมือนงมเข็มในกองหญ้า อย่าลืมนะครับ สำนวน needle in a haystack Habitats Habitats แปลว่าที่อยู่อาศัย และคำสุดท้ายนะครับ sparsely sparsely แปลว่าเบาบางครับ สำหรับวันนี้ผมก้องแล้วก็ The Blind Special Reading ขอลาไปก่อน รอติดตามตอนต่อไปในสัปดาห์หน้ากันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Have a good day.